เหตุการณ์ที่เราจะต้องจับตาแล้วก็นี่ถือว่าเป็นปัจจัยหรือว่า factor ใหญ่เลยที่จะทำให้การตัดสินใจของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้ามาที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปสมุยไปอะไรอย่างเงี้ยมีผลมากนี่ค่ะเพราะว่าเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
EU ได้มีการถอดชื่อไทยออกจาก White List นะคะอันนี้แหละค่ะมีผลต่อการตัดสินใจของนักท่องเที่ยวในภาพรวมที่จะเดินทางเข้ามาเวลาเขาเดินทางเข้ามาพี่โอเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะเดินทางเข้ามาประเทศไทยดูคนติดโควิดเฉพาะในกรุงเทพหรือว่าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยโอเคปลอดภัยเขาดูในภาพรวมภาพใหญ่ก่อนเขาถึงจะตัดสินใจเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
ครับ เพราะว่าคุณพิพัฒน์ก็พูดชัดว่าถ้าสถานการณ์มันยังรุนแรงแบบนี้
ค่ะ
มันต้องกระทบกับแผนเปิดการท่องเที่ยวของประเทศไทย
คือพื้นที่ถัดมาที่ต้องมีการพิจารณาก็คือตามแผน 1 กันยายนนี้เป็นต้นไปเนี่ยค่ะพี่โอคะที่บอกว่าจะมีการเปิดทยอยเพิ่มเติมเนี่ยคุณพิพัฒน์บอกว่าต้องประเมินสถานการณ์ก่อนรวมถึงหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดนั้นๆด้วยยกตัวอย่างอย่างชลบุรีตอนนี้แพร่ระบาดเยอะ
ครับ ครับ
วันนี้ติด600กว่าคน
ก็ชลบุรีก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ประกาศเพิ่ม
ถูกต้องถูกต้องนะคะและนอกจากนี้เนี่ยนะคะบุรีรัมย์ค่ะพี่โอคะเดี๋ยววันนี้จะมีการประชุมกันเพราะว่าเขาจะมีการจัดงานใหญ่อย่างโมโต GP คือวันนี้เนี่ยต้องดูก่อนว่าตกลงที่ประชุมกันเนี่ยจะจัดไหม คือถ้าไม่จัดเนี่ยก็คือเลื่อนการเปิดจังหวัดบุรีรัมย์ออกไปก่อนเลยซึ่งแนวโน้มเนี่ยก็คงอาจจะต้องเลื่อนออกไปจริงๆแนวโน้มค่ะเดี๋ยววันนี้จะมีการประกาศกัน
ครับ แนวโน้ม ปัญหาที่ต้องช่วยกันกบคิดคือเราจะอยู่กับไวรัสวายร้ายได้อย่างไร
ค่ะ
ในภาวะที่วัคซีนก็มาอย่างจำกัด ในภาวะที่ชีวิต ของผู้คนก็ต้องเดินหน้ากันต่อไป ไม่จัดกิจกรรมอะไรเลยจะไหวกันไหมหรือว่าจะทนอึด ในลักษณะห่างๆกัน อีกยาวไกลแค่ไหนไม่มีใครรู้แต่เราจะหาทางรับมือกับโลกอย่างไร
ค่ะคุณพิพัฒน์บอกเพิ่มเติมบอกว่าการกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงไตรมาส 4 เนี่ยนะคะต่อเนื่องจนถึงปีหน้าเนี่ยที่จะเป็นการขยายผลจากภูเก็ตที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีปรากฏว่า 13 วันเป็นตัวเลข 13 วันหลังจากที่มีการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
ครับ
มีนักท่องเที่ยวเข้าไปที่ภูเก็ตเนี่ยประมาณ 5,174 คน ก็
5,174 คน
ไม่เยอะมากแต่ก็ไม่ได้ถือว่าน้อย
ก็นับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม
1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะแต่เหตุการณ์ที่เราจะต้องจับตาแล้วก็นี่ถือว่าเป็นปัจจัยหรือว่า factor ใหญ่เลยที่จะทำให้การตัดสินใจของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้ามาที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปสมุยไปอะไรอย่างเงี้ยมีผลมากนี่ค่ะเพราะว่าเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
EU ได้มีการถอดชื่อไทยออกจาก White List นะคะหรือว่าเป็นบัญชีสะอาดและกันพูดง่ายๆภาษาไทยเงื่อนไขเนี่ยค่ะที่เขาจะใส่เข้าไปในนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น ประเทศที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่น้อยกว่า 75 ราย ถ้าเทียบต่อประชากร 100,000 คน แน่นอนว่าเราเกิน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยถอดเรา
100,000 คนติด75ไม่น้อยกว่า75ต้องน้อยกว่า75
ต้องน้อยกว่า 75 เพราะฉะนั้นเราเกินไปแล้วพอดีดิฉันทำขึ้นมาไม่ได้คำนวณว่าของเราติดมากน้อยแค่ไหน
อ่า
เพราะว่าเราตรวจได้น้อย แต่ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมคะ เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราติดมากกว่า 75 รายต่อ 100,000 คนแล้วนะปัจจุบัน แล้วก็ในช่วง
อืม
14 วันที่ผ่านมาต่อเนื่องกัน ก็เลยทำให้ EU นั้นถอดเราออกจากบัญชีนี้ ก็เป็นเรื่องยาก เพราะว่าเวลาเขาตัดสินใจเขาจะมาเนี่ย
เรา ถึงเหรอ ประชากร100,000 คนเราติดวันละ10,000 คน ไม่ถึงมั้งประชากรเรา75 กว่าล้านคนอ่ะ
ต้องอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องทวงถามไปที่
อืม
EU ว่าทำไมเขาถึงใส่เราไว้ในบัญชีรายชื่อ่นี้
ใช ใช่ใช่
คำถามก็คือว่าอันนี้แหละค่ะมีผลต่อการตัดสินใจของนักท่องเที่ยวในภาพรวมที่จะเดินทางเข้ามาเวลาเขาเดินทางเข้ามาพี่โอเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะเดินทางเข้ามา ประเทศไทยดูคนติด โควิดเฉพาะในกรุงเทพ
อืม
ใช่ไหมคะหรือว่าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยโอเคปลอดภัยเขาดูในภาพรวมภาพใหญ่ก่อนเขาถึงจะตัดสินใจเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
ครับ อืม
ทีนี้มาดูอัปเดตโครงการ Sandbox นิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะจำนวนนักท่องเที่ยว ที่บอกไปเนี่ย13 วันแต่ว่าถ้าหากไปดูเนี่ยเรื่องของการตรวจแล้วพบว่านักท่องเที่ยวติดเชื้อมากน้อยแค่ไหน
เออ
ตรวจครั้งที่1นะคะ 4,568 คน 4,561 คนเนี่ยไม่ติดเชื้อ
อืม
พบแค่1คนติดเชื้อ คัดกรองพบ6คนครั้งที่1 1คนแล้วก็ครั้งที่2 5คนอันนี้คือกลุ่มคนติดเชื้อ
อ่า อันนี้1 ถึง 11 กรกฎาคม
ใช่ค่ะ
ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้ ตรวจครั้งที่สอง
ก็ต้องมีต้องการตรวจหลายครั้งตรวจครั้งที่2 นะคะ
ก็ตรวจกันหลายครั้ง
1,727 คนพบไม่พบผู้ติดเชื้อ 1,722 คัดกรองเนี่ยพบทั้งหมด5คน
อืม อืมจากคัดกรองว่าสุ่มเสี่ยงต้องตรวจอีก
ต้องตรวจเพิ่มอะไรแบบนี้นะคะอันนี้เราจะเห็นสัดส่วนและสัดส่วนค่อนข้างน้อยนะคะ
อีก 5 คน อ่า ดูที่
สถิติผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะเป็นรายวันนะที่ภูเก็ต
ครับ
พี่โอ ก็คือที่พื้นที่เลย
อืม
วันที่ 11เนี่ยเขาพบ5คนในประเทศ2ต่างประเทศ3
เข้าสู่กระบวนการควบคุมโรคแล้ว
ใช่สำหรับจำนวนเที่ยวบินที่มีการบินเข้าภูเก็ตนะคะ
ครับ
การบินไทยกาตาร์แอร์เวย์สเอมิเรตส์อีทิฮัดแอร์เวย์สแล้วก็รวมถึงสิงคโปร์แอร์ไลน์ด้วย
อืม
จำนวนคืน
อันนี้คือความคาดหวังเป้าหมาย มีไว้พุ่งชน กรกฎาคมถึงกันยา 174,501 คืน
อันนี้เขาจองเข้ามาแล้วพี่โออันน
จองเข้ามาแล้วแต่จำนวนเที่ยวบินยังไม่มา
ี้จองเข้ามาแล้ว ใช่นี่คือเป็นจองเข้ามาแล้วนะคะจองกับห้องพักเนี่ยเข้ามาผ่านเอเจนซี่ต่างๆรวมทั้งหมด
อืม ครับ
74,501 คืน กรกฎาคมอยู่ที่ 153,000 คืน สิงหาคม 18,000 คืน แล้วก็กันยายน 16,000 คืน ส่วน ตุลาคมถึงกุมภาพันธ์นู้นเลยค่ะ ปีหน้าเข้ามาแล้วเนี่ยอยู่ที่ 1,355 คืน ก็ทยอยจองเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
นี่คือจำนวน
ใช่
พูดง่ายคือจำนวนคนกับจำนวนคืน
ใช่ที่จองเข้ามาแต่พี่โอทราบไหมว่าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ที่จองเข้ามาครับ
คนที่เขาจะมาเนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งนี้นะ
ที่ไหน
อยู่ฝั่งอันดามันจะเป็นส่วนใหญ่
อ้าวภูเก็ตก็อันดามันสิจ๊ะ
ไม่ค่ะหมายถึงฝั่งเนี้ยฝั่งทะเลอันดามันที่อยู่
อ๋อ ฝั่งไม้ขาวฝั่งสาคู
หันไปทางตะวันออก
ฝั่งกำมะลาป่าตอง ฝั่งนี้จะเป็นส่วนใหญ่
ฝั่งทางตะวันออกจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน แล้วก็แน่นอนว่า 120 วันสำหรับการเปิดประเทศซึ่งเป็นเป้าหมาย ก็ถ้าหากดูข้อมูลแล้วคุณผู้ชมสามารถตัดสินใจได้เองว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ